สวัสดีทุกคนนะวันนี้ก็มาอยู่กระสองของผมเหมือนเดิมอเบนตัวหนึ่งก่อนสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ต้องแปลกหรอกว่าเออเราจะมาพูดไทยหรือว่าพูดลาว <c oughs> โอ้โหมันก็น่าขำเลยนะแบบอืมก็มีเอซบอกว่าอ่าลองอ่ามาพากเสียงไทยดูบ้างออเพูดภาษาไทยดูเผื่อว่าอ่าคลิปพี่จะมีคนไทยมาดูเยอะเอเพราะว่าอ่าปกติแล้วก็จะพูดอ่าลาวนี่อ,อ แต่ว่าคนไทยไม่ดูค่อยเยอะเออดูไม่ค่อยเยอะเออไม่ดูค่อยเยอะโอ้เกิน <c oughs> อ่าก็ไม่มีอะไรนะอ่าขอมาพี่ก็จัดให้เออบอกให้มาภาคก็โอเคจัดกันไปเลยทุกคนสาหรับเกมนี้ก็มาได้เล่นอยู่ในแหลงหรอกทุกคนเออมาเล่นอยู่คลาสสิกนี่แหละแต่ว่าใครจะดูก็ดูไม่ดูก็สร้างมันอมืมาสลับตัวละครที่เราจับมานี่ก็อเหมือนเดิมครับตัวละครอดัตนนแหละเออ ก็สลับเกมนี้ก็จับมาเล่น EXP เหมือนเดิมแหละสลับออดัสเพราะว่ามันจะเก็บสแต็กได้เร็วเออแล้วสเต็ปเดิมครับขึ้นมาเราก็มาตัดคลิปเลยเออตัดคลิปเลยจังหวะนี้หวังว่าจะไม่มีตัวมานะห <c> ล <oughs> ังจากนั้นเราก็ทุบไปแล้วก็ตีเบสิกันไป2ทีแล้วก็ทุบไปอีกมาตีสองเรียบร้อยทุกคนหลังจากนั้นนาตาเลียก็มาเออแต่ก็มาช้าเกินไปนะ โอ้โหทุกคนเกมนี้เนี่ยนาตเลียน่าจะมากดเราแต่ว่าไม่รู้ว่าจะกดได้หรือไม่ได้นะอ่าเอาเป็นว่าทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ่าช่องย t u b e ของพี่ด้วยอ่าถือว่าเป็นกําลังใจให้กันเลยกันนะและสำหรับเกมนี้ก็อาจจะพูดไทยบ้างพูดลาวบ้างเพราะว่าไม่เคยเลยเออเพราะว่าโอ้โทุกคนก็ตลกเลยเออพูดไปพูดมาก็ตลกแบบเราไม่เคยแบบว่า ามาพากเสียงไทยเลยเรียกว่ามาพูดเป็นภาษาไทยนี่แหละก็จะอ่าถือว่าเป็นคลิปแรกอ่าก็ว่าได้นะโอเคเนาอทุกคน,นเนาะออโอเคนาอทุกคนอหลังจากนั้นเราก็เก็บสแต็กกันก่อนทุกคนเอ,อเก็บสแต็กก่อนเ,ออเ,อนเ,ออเดี๋ยวเราเอ,อ้ยแต่ว่านาตาเลียมาจังวะนี้อใจเย็นๆก่อนได้ไหมน้องอ,อ่าพี่ขอเก็บสแต็กก่อนเดี๋ยวพี่จะเอากระปั๋นมาฝากแต่ว่ามาจังวะนี้มีตังซูนะออ ซูมาเลนกลางน่าจะโลมั้งเอ่ยนาตาเลียมาอีกแล้วจังวานี้อะไรวะกับนาตาเลียนี่คกับกับผมนี่มันโคตรแม่งเลยจังวานี้ขอมัดสุดท้ายได้หรือเปล่าโอ้โหไม่ได้ทุกคนอ่าถือว่าเป็นทางเบสเราแต่ว่าสุดท้ายแล้วอลูก,การก็เข้ามาเก็บทังซูไปเรียบร้อยเลยโอ้โหทุกคนเนาะถือว่าเป็นทางอ่าซูแล้วก็นาตาเลียก็ได้นอนฝันดีไปเอแต่ว่าเราเนี่ยก็ไม่ได้คิวเลย แต่ก็ไม่เป็นไรหน้าที่ของเราก็คือเก็บสแต็กนั่นเองโอ้โหพูดแม่งโคตรตลว่ะเออแบบใจยเย็นๆไอ้น้องเฮออ้ยใจเย็นๆโอ้โหอะไรวะนาตาเลียเนี่กับผมแบบแบบมันตามมาเจา้าจอยเลยเออตามเรียกว่าอะไรภาษาไทยเ็าเรียกว่าอะไรแต่วภาษาเราแปลว่าเออมันนํามากเลยสกดอตเท่ายางเดียวเลยนฮนะเออ แต่ว่าภาษาไทยโอ้โหเอา้ามาจังวานี้ทุกคนว่าจะเปิดดนตีเข้าไปแต่ว่าอ่าขอกลางดีกว่านะาขี่เกียจแรงเงินขี่เกียจวิ่งขึ้นมาลืมว่าขี่เกียจแรงขึ้นมาโอ้โหแม่งโคตรตลกว่ะเออเอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้อา่าสอบให้พูดแต่น,นี้ก็กดไลค์ like มาเออถ้ายอดวิวดีดีเดียวจะมาพูดอีกครั้งแต่ว่ามาจังวานี้ซูกับนานตาเลียม,มาด้วยกันเหมือนเดิมเออ ว่าไงจังไดสูเออว่าไงจังไดโอ้โหแม่งเกินอะดีวะ่ะเอออ่ะเดี๋ยวขอเก็บสแต็กกันก่อนทุกคนตอนนี้ผ่านมา3นาทีแล้วย,ยังไม่ได้คิวสักตัวเลยเออแต่ว่าสแต็กนี้ก็เออมีราเบิดอยู่นะอ่ะตอนนี้เลเวล6ก็สแต็กได้1น1่สิต็กแล้วเออเดี๋ยวได้สองได้เปิดดันกตีไป อาวแตาว่าตอนนี้ว่าจะเปิดนันตีกบมาใส่นาตาเลียแต่ว่านอนหงายก่อนเนี้ยเปิดนันตีใส่ซูดีกว่าเออใครวะหลางพูดโอ้โหเนาะอ่าเดี๋ยวมาบอเลา่าคือเก่าดีกว่าทุกคนเลยบาไทยเนี๋ยอาจจะตลกตลก,ตลกยังเบีตั้งอย่างาาาเพราะว่าเขาบูซินเคยนะแต่ว่าเอฟซีเดี๋ยวก็มาให้บอกเนี่ยบอาเนาะเอ๊ะแต่ว่าเบาไปครึ่งนึงซะอ่าเดี๋ยวมาบอกเลา่ลากันดีกว่ามาจาังวะนี้ทุกคนเออมาจังวะนี้มันจะติดไทยแล้วบาดเี้ย อ่าเดี๋ยวมาเอาคลิปเล่นกลางตู้เลนกลางแต่ว่าจังหวะนี้จอนซันมาจะได้โอ้โหจอนซันเขาไม่ได้ปอมเลยแม่งเฮาวะจังหวะนี้จอนซันก็โดนปอมยิงไป2องสามตรเกือบแตกไปแล้วจังหวะจะได้จอนซันพีเกอร์เขาไปจังหวะนี้ถูกเขาไปมัดเดียวกับบ้านนี่ทุกคนโอ้โหไปทางเฮาที่ว่ากำลังได้คิวแลบไปทุกคนในเลเวลเทุกคนกำลังได้คิวเดียวเองเอ้าหลังจากนั้นก็ลงมาเล่นรวมทุกคนเก็บสแตคกันก่อนแต่ว่ามัดตีแม่งมุมตัวนี้ก่อนเอ้ยจังหวะนี้สู้จะได้สู้เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าตีทองผมอื จังหวัดนีวาจะในสู้เออมันแลกกันมัดกันบอเออตาดมาจังหวันี่ก็ดักจุปาก็ด้นเติมเลยทุกคนจังหวัดนีสู้มากนะจะหูว่าเขากลับบานบอแต่ว่าเขาออกไปกระตุบคลิปกระซับอดักคือเก่าแล้วออแต่ว่าจังหวัดนี่สู้พอท่านอยากเอาทุกคนมันหลอกเขาไปอาจจะไกลปอมเพื่อว่ามันจะเตะเขาในปอมนะอืมแต่ว่าเข้ากับหูจกหงวัวสู้ดีแล้วเอาพวกเขาไปอยู่แล้วทุกคนอ้า หลังจากนั้นก็ขึ้นมาตูเล่นก้างอีกคือเก่าทุกคนจังหวะทุกคนจะได้แซาได้หรือบอลเล่นก้างทุกคนเพราะว่าเผื่อว่าสแตคเขาสีได้่ใบแล้วก็าอาจจะเกิดใบมาจาังหวะที้คนเปื้อนตีขาคูซิออนเลยจังหวะนี้เิวแปรต้องท่อนถูกไปมัดหนึ่งมัดท,ที่สองเกือบแต่ทุกคนจังหวะนี้ถามว่ามีที่เกิดนะจะเรียบร้อยทุกคนแต่ว่าสุดท้ายอ่ากอดไปคือเก่าทุกคนโอ้ยหนาเสียดายไปทุกคนเอ้าบอลเป็นอย่างคนเดียวมายามสู้อ่าเปื้อนเลืเพราะคือเก่า จังหวะนี้ว่าจะในสู้ขอถูปไปมัดหนึ่งเดลบบตูบตปไปมัดหนึ่งมัดที่สองจังหวะนี้พี่เกดอ,ออกไปเลยทุกคนแต่ว่าเราก็เจ็บไป็ลายเติมเลยทุกคนน่าตื่าความเสียหายเฮานี่ก็เป็ธ,ธรรมดาเลยแต่ว่ามาจาังหวะจะได้แลนออกไปจังหวะนี้สู้มาจักกในจักบ,บาทโอ้โหบอ่อดห่ทุกคนเนาะมีอย่างเดียวเลยแต่ว่ามานาวน,นี่ไก่จะหมดแล้วเออไก่จะหมดเลยทุกคนมานาวจังหวะจะกด คิวหนึ่งออกไปจังหวะนี้ขอถูกแต่บอจังหวะนี้ขอถูกสองมัดแต่เล็บว่โอ้มัดเดียวกับบุถึงเลยปั้นหนึ่งจะถูกสองมัดจังหวะนี้ตูไปบาดหนึ่งบาดจะได้มัดสุดท้ายมัดสุดท้ายเลยเล็บว่โอ้บหได้ทุกคนถือว่าเป็นทางสู้ที่ว่าแลนแมงคูดไว้ทุกคนแต่ก็น่าเสียดายไปทุกคนเพราะว่าอ่าฟิกเกอร์กำลังจะมาทุกคนแต่ว่ามาหน้าหมดไปทุกคนโอ้ยวิ่แนวหนึ่งแนวหนึ่งแต่ว่าจังหวะนี้กูชชออนมาตูไปบาดหนึ่งบาดเกียบเลยทุกคน โอ้โหหนาเสียได้ทุกคนเพราะว่ามาหน้าหมดในนี่ทุกคนเนาะถ้าถูกไปซองมัดหนาจะเรียบร้อยแน่นอนทุกคนสำหรับอาสู้ตะกี้นี่ทุกคนเอ้าหลังจากนั้นเขาก็บบยอมกลับบ้านทุกคนยังเก็บสแต็กกันต่ออยู่ทุกคนเนาะเพราะว่ากลับบ้านมันจะเสียเวลาในการเก็บสแต็กแต่ว่ามาจังหวะนี้เปิดนั่นเตี้ยขึ้นเห็นนาตาเลียแลนยูรุมจังหวะนี้ว่าจะได้นาตาเลียนาตาเลียจังหวะนี้จะเป็นทางเข้าได้คิวหรือบอทุกคนจังหวะจะได้ตูมไปเรียบร้อยทุกคนโอ้โหถือว่าเขาเก็บคิวไปแต่ว่ามาจังหวะนีี้ด เดนลีน่เดียวคอแลนออกไปทางขางเลยดิบอจังหวะนี้เด่นดีสิยอมไป่ถูกดิบอแต่ว่าหนาเสจะได้ไปคือเก่าทุกคนฟิกเกิลไปได้โอ้โหทุกคนมันอยากเกินไปลีทุกคนโอ้โหจังหวะนี้ว่าจะได้เดียวคอมาเอาปั๊บก่อนทุกคนคอมากระปั๊บก่อนจังหวะนี้ได้ดิบอโอ้โหบ่มีตัวมาแต่ว่ากุซิอ้อนมาจังหวะจะได้กุซิอ้อนตู่ไปมัดหนึ่งเกือบแตกไปแล้วมัดที่สองวาจะได้จังหวะนี้บอยอมงนี้บอรียบร้อทุกคนโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยทุกคนเนาะโอ้โหเลเวลสีบานเจี๊ยบจังหวะจังหหวะนนีี้้เเ็ด่โอ บอไดทุกคนเล่นลีสัสว์ที่คิวฟางตัวใบจังหวะนี้โอ้โหมาสามตัวเลยจังหวะดีรีหลอดหรือบอฮึสุดท้ายแล้วก็นหลอดมาได้ทุกคนนะเพราะว่าอ่ออมามหน้าก็บมดแล้วตอนนี้นี่บยอมกลับบ้านเลยโอ้ยเนาะม้าหน้านี่ก็ขึ้นแมงสาส่าทุกคนเอาจะได้กะกลับบ้านไปก่อนทุกคนอ่กลับบ้านเติมม้าหน้าก่อนทุกคนตอนนี้ม้าหน้าโบมีแล้ว <c oughs> จังวะนี้เขาต้องเปิดดันตีเขาไปเล่นลีอยู่เล่นกลางได้จังวานี่บอกลาเลยยังได้อ่าบอกเลยว่าบายเลยจังวานี่กูซิออนเขามาหายจะได้จังวานี้กูซิ้อนเพื่อนเลิฟเราบะจังวะนี่ว่าจะได้ถูกไปวานเจี๊ยบมันที่สองเรียบร้อยทุกคนต้องตายกันทั้งกู่เลยโอ้โหมันจะเกินไปดีทุกคนเออแกถือว่าเขาเขาเก็บไปทั้งสองเลยตาค่ายตายค้าบานเลยหรือวตายค่ายเรียบร้อยเลยทุกคน เอาทุกคนนะเป็นว่าทุกคนก่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เบนนูหนึ่งให้กีตัวต่อไปเด้อทุกคนเด้อเอาตอนนี้กาที่ว่าไก่เจ้าหอยวันเกิดของเบนนูหนึงแล้วอ่าทางเบนนูหนึงนี่กกบริคอ้อยย่งมะม่ายบริคอ้อของควันบริคอ้อยย่งดอกอ่าขอแค่กดติดตามเป็นกำลังใจทอนนั้นเองก็พอแล้วแต่ว่ามาจังหวะนีหินซู่แอ้แป๊บอยู่สู้กับบาดอะไรหรือบอลจะได้จังหวะนี้โอ้โหดีเด่นยังยิงเขากดอันตีไปใส่แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เรียบร้อยทุกคนโอ้โหทรงกระบาดแบบบริวารียยยบร้อไปเล มาจังหวะนี้เผยอันตีเขา่าส่เรนลี่เลยหรอบรอลจังหวะนี้เขา่าไปจัดอยู่ในปอมเลยบอแต่ว่าเห็นจอนซันออกมาจังหวะนี้จัดจอนซันกับพอ่อทุกคนเดียบลอยไปทุกคนถือว่าตอนนี้ได้เจ็ดคิวไปแล้วทุกคนอ่าย,ยังไม่ตายจะดีเลยโอ้ยเกือบเกือบไปแล้วทุกคนไซเรนลี่ทุกคนตะกีน้นี่ถามว่าวารฟซ่าไปกีน är, ่าน,าน,านี่กันนะจะเดียบลอยทุกคนกำลังาจะฟิกเกอร์เข้าไปเอ้าถือว่าตอนนี้ทีมเฮากกนกำสกอร์มาสตาร์ตต่อ14นะทุกคนเนาะเออสาวเอ็ดแล้วตอนนี้มา จังหวานี้เปิดดันตีสเล่นลีเลยแต่ว่าอยู่กับกุชชอ่อนนี่คือเจ้าทุกคนว่าจะได้เล่นลีกับกุชชอ่อนสี่หลอดตายทั้งสองบอลลี่ว่าเฮาสี่บอลล์ทุกคนจังหวานี้โอ้ทุกคนคิดว่าจะถูกมัดเดียวแตกทุกคนแต่ว่าสุดท้ายแล้วมัดเดียวบ่อแตกทุกคนเกือบเลยทุกคนเออโอ้โหนี่เดียวเองทุกคนเอ้าบอเป็นยันทุกคนน่าตายแล้วก็เกิดใหม่ทุกคนเออบอมันคือจริงจริงและตายและตายเลยอ่านี่แหละทุกคนเพราะว่าอ่าชีวิตจริงบอคือในเกมทุกคนอย่าเอาในเกมตายแล้วเกิดใหม่แต่ว่าชีวิตจริงนี่อ่า มันบริเกิดใหม่หรือเหลื่อมต้นใหม่ได้ในเกมแต่ว่ามาจังหวันี้สู้ออกมาพี่เกิดเข้าไปถูกเข้าไปมาที่ซองเดียยร้อยทุกคนโอ้โหกลับบานเปนบริเกิด,ดีแล้ว <c oughs> จังไดจังหวันีีเล่นรีโอ้โหต่ว่าจอนซันมาจังหวันี้ออกมาวา่าจะไปถูกเล่นลีทุกคนต่ว่นเล่นรีเกิ100นร้อยยิงเขาโอ้โหถูกบอดได้เลยทุกคนนาอเล่นรีแมงโคแทงทุกคนโอ้โหมันจะเกินบรีเอาจังไดจังหวันี้ทีมเฮาโดนจอนซันต่ำปัจไว้นี่ใส่เกี่ยวเขาไปนักยิงเข้าเขาไปเลยบอจังหวันี้ นักยิงเขากำลังขึ้นมาเดี๋ยวว่าทางอลูกาดเข้ามาจังหวะนิสิก็บเลนลีไปได้หรือบอโอ้โหเลนลีฟิกเกอร์ออกมาอีกคือเก่าว่วาจะได้เลนลีเกบกูสิออนไปแล้วเลนลีเลนลีจะไปใช่เลนเลนีโอ้โหบัวสิวันหลอดสมนีนะโอ้โหเปิดน้าตีแบ็กบบถุยจังหวะนี้ว่าจะได้อลูกาดเก็บไดหรือบอเลนลีเลนเลีนจะให้รอดขอแหละล่างแค่ให้แน่เรียบร้อยโอ้โหคิดว่าจะหลอดไปแล้ว จริงแล้วคลิปนี้ว่าจะมาอ่าบอกภาษาไทยหมดคลิปเลยด้เออบอกภาษาไทยทั้งคลิปเลยแหละแต่ว่าเบิ้งทรงแล้วมันคือซีบอลอดนะทุกคนนะคือหูแล้วอยู่ต้นเกมันอ่าต้นคลิปนนะทุกคนก็หูแล้วว่าการปากนี่ไปคือสีบอลอดแลลวทุกคนอ่ะกลับมาพากภาษาลาวคือเก่าอ่าเดี๋ยวสิมีว่าเออคนลาวจะแถกันยังว่าไทยเออพวกที่ว่านี่นี่พวกบุมีกกะมองหรือว่าบูมีระดับการศึกษาปกติแล้วอ่าภาษาได้ก็ได้ที่เขาว่าว่นะ เอโมนว่าเออเขาไปไปปวดปวดเออสันสะนั่นนั่นนี่เออแมนสาวว่าเขาไปปวดปวดนั่นนะเขาควรบอกภาษาอ่าศาสตร์เพราเขาเองนะแมนเอาบบตรงบอลรลายใจห่างบินเข้ามาจังหวัดนี้ว่าสิมาเก็บนาตาเลียไปแต่ว่าสุดท้ายเลือแตทั้งจอนสันขับรถมาต่ำเรียบลอยเลยแต่ว่าดีแต่นักเวทเขาเก็บไปทั้งสามตัวว่าจะได้สิได้บาคลังหรือบอแต่ว่าบอส่งสิได้ทุกคนจังหวัดอีกูซิออน กุชิออนสีออกมาหรือบอจังหวะยิงได้กุชิออนหก่อนเลยจึงออกมากุชิออนอีออออนอกะน,น่าจะล้นลนไปแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เก็บไปได้ทุกคนสำหรับนางยิงเฮาแต่ว่ากุชิออนการหลอดไปเฉยเลยโอ้ยเก็บมาเก็บฟรีเลยเนาะเออเอาจังหวนนนะนี้เขาเนาะฟานมา13นาทีแล้วทีมเฮากะดนำสกอร์ไป30คิวเลยเอ้าว30คิวต่อ22คิวอา้าวกระตึงพอสมควรอยู่ มาจังหวะนี่เดีคนน้อบ,บินเข้าไปเลยทุกคนน้อมันอยู่3ตัวทุกคนโอ้โหวาฟโซอีกจะไหนจังหวะนี่สีตายยกขั้วหรือบอจังหวะนี่ตูงใบมาดหนึ่งมัดที่สองเกือบแตแะแล้วทุกตาแหละก็เดียบลอยว่าจะได้จอนสันจังหวะนี่เดียบลอยเลยน้อนเรีย่ถูกมาเดียวเดียบลอยเลยโอ้โหเป็นตังค์เขาที่ว่าเก็บสามเขาไปแม่งโคตรเท่ทุกคนโอ้โหมันอย่าเก,กินนะนะตังค์ตื้เกินไปฮู้นะ <laughs> โอ้โหตะกี oh. ้น oh. ี oh. ่ค oh. ิดว่าเราจะบอลแล้ว้ะทุกคนเนาะคิดว่าจะบอลแล้วแต่ว่าสุดตายแล้วก็หลอดมาได้นะเกือบรับแต่กลับมาได้นะดอกตื้อเอ้าแต่ว่าจังหวะนี้ไทยเกวกับหมูมาซอยฝ่ามาลื่นอะไรนี่จังหวะนี้เอ้าแต่มาดักอยู่ปลาบอเออมีตัวผ่านมาบอลื้นอะไรนี่จังหวะนี้อ่าดักอยู่ปลาโอ้โหเลนลีอยู่กับนีโบเฮนทุกคนจังหวะนี้พี่เกอร์กับป้จิทูบโอ้โหแต่ว่าพี่เกอร์โอ้เฉยเลยสำหรับเลนลีทุกคนเฮ้ จังหวะนี้เปิดอันตีเข้าไปกูสิอ้อนว่าจะได้กูสิอ้อนจังหวะนี้เดียบรอยหายทุกคนโอ้โหเปิดอันตีบินมาซอยบบทันเจนอคนนักกระที่ว,วานางยญิงเหากระโดดกูสิอ้อนตุยไปทุกคนเอาบ่เป็นยังแต่ว่าจังหวะนี้จอนสันมาถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนจอนสันมาเออเรียบร้อยแน่นอนทุกคนสนับไทเกี่ยวโดนจอนสันตีเข้าไปจังหวะนี้ได้มาทุบโอ้โหนาตาเลียทุบโบได้เลยเปิดหมอค่อนขึ้นมันจะเรียบร้อยเลยโอ้โหทุบโบได้มิฮายังเกิดขึ้นเลย <laughs> เอาบอกไปทันทุกคนถูกโบไต้ตอนนี้ก็เดียวไต้ตอนนาทุกคนอความรักก็เหมือนกับเกมโมบายถ้าเธอได้จับได้บายแล้วเธอจะจิตใจเออเกินไปบอกนะนวาซานเอาตอนนี้ก็เดียวเมื่อค,คีคลิปเล่นนี่กนทุกคนนี่จะบินไปสอยจังหวะจะได้อดัสติดเครื่องจักรขึ้นแล้วจังหวะนีสู้ซซเซเรนขัาปอมท่านหรือบบโอโบอกาทุกคนเข้าไปลายานสู้เตะต,ตายกลางอากาศทุกคน แต่วัดถอยมาก่อนจังหวะนี้จอนสันมาอีกแล้วจังหวะจะได้พอทุบริอโโอ้ทุบโบแต่คือเก่าทุกคนสลับนาตาเลียแต่ว่าสุดตาและไทยเกียวเขามาหุไจังหวะนี้โอ้โหโคตรสวยงามเลยทุกคนเนาะถ่าว่าไทายเกียวเขามาท่านตอนที่ว่าเฮายังอยู่ดิหนาจัมมันเลยทุกคนเอหนาจะมนนะจะมันเลยทุกคน,นอืม ว่าน่าจะตายหมดกลัวเลยกับว่าได้ทุกคนแต่ก็น่าเสียดายไปทุกคนเนาะออาแต่โบ,บเป็นยังทุกคนเนาะเดียวโอกาสหนาซะทุกคนตะกี้เนไทเกี่ยวเขาไปฮุบแบบแม่งฮึมสวยงามมาดีทุกคนนะ่าเสียดายแต่ว่าเขาตายไปก่อนไทเกี่ยวจึงมาน่ะกำลังทุยไทเกี่ยวจึงมาทีหลังะนะเอาจังหวะนี่เปิดทันทีเข้าไปเลยจังหวะนี่สู้สู้วา่าจะได้สู้สู้สู้โอ้โหบบกาทุกคนมันหลายตัวเกินบบจักจอนซันบบจักเลนลี่บบจักอัน,น,นตัลเลียแต่ว่าเขามาจังหวะจะได้จอนซสนกุชชออนเขาไปถูก โอ้โหเกือบใต้ค่ารถเลยทุกคนแต่ว่าสุต,าาาต้ายแลวก็ต่าใต้จะจอนซันทุกคนกุศิออนหลอดไปว่าจะได้จังหวะนี่ถอยหรือบอทุกคนหาจังหวะจังหวะนี่ฟิกเกอร์เขาไปทุกคนถูกกับใบโถือทุกคนถูกสู้แต่วาสุตา้ายแล้วก็โดนเล่นลียิ่งกับใบมัดเดียวกับบ้านนี้ทุกคนโอ้โหทุกคนเดีบยบหลอดเลยทุกคนเนาะนี่ตะกี้หนึ่งนนะนจะหลอดอยู่แล้วทุกคนแต่ว่าบุหวัวปิดยังทุกคนอือเดี๋ยวเขาไปถูกขิดว่ามันจะอ่าเป็นคือที่ห้องขีดนะนะคีว่าจะถูกแล้วมันจะแตกเลย แต่ว่าสุตท้ายแตวก็โดนปืนยิงมาเดียวกับบานนี้แต่ว่ามาตอนนี้พายสตูนี้ก็บวย้อมันเลยแล้วก็ทบง้อมห้โอกาได้ยังเลยโอ้โหถือว่ามาบุกโจมตีเลยบุกหัวสีจบได้หรือบอจังหวันที่ทนแต่ว่าตอนนี้ขีปเข้าขืนปตีทานขขงเล่าทุกคนจะได้จังหวัดซมีตัวกับบานท่านหรือบอทุกคนนั้นสังเกตเบื้องฐานนี่แม่งเลือดกับะจมดเลยทุกคนสลับทานแต่ว่าสู้เสียเอาท่านหรือบอจังหวันี้โอ้โหเดียบลอยทุกคนเนาะขีปเข t าตัวเดียวเอาอยู่นะสุดสายแลกะ เฮองโได้เป็นคนตีปอมทุกคนเนาะอนที่ว่าอ่าสนะย้อน,นคลิป <c oughs> คลิปเขาไปตีสนะเชยนลยอู้สนะมาแบบงงๆทุกคนทุกทายแล้วเฮองกระได้ m v p ทุกคนเดี๋ยวรอติดตาม EP หน้าทุกคนเนาะหลายคนบอกมาว่าอ่าอเบนนึงขออ่ามาเหตุคลิปลินเป็นอ่าอันนี้เนี่ย เครื่องสีแดงแน่ทุกคนสลับออดอรนะออกเครื่องสีแดงให้เบิ้งแน่ที่จริงแล้วก่อนๆก็ได้เฮ็ดคอนเทนต์นี้ไปแล้วแต่ว่าโอเคเดี๋ยวมาเฮ็ดคอนเทนต์ใหม่ก็ได้นะทุกคนมาเฮ็ดใหม่อีกก็ได้ทุกคนสลับออดอรเครื่องสีแดงนะทุกคนต้องรอติดตามทุกคนเนาะก็ติดตามไว้เผื่อจะบ่พลาดคลิปหน้าคลิปใหม่ๆทุกคนแล้วก็คอนเทนต์นี้ทุกคนที่ว่าขอมาที่ว่าอยากเบิ้งทุกคนโอเคเฮาจัดให้ทุกคนสลับออดอรเครื่องสีแดงนะทุกคนแต่ว่าสําหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคนขอบใจทุกคนที่ว่ากติิิดตาามแลล้้วกก็เเบบ่งคคปนนนนีจจทุะ